โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมตะโบ๊ทใน map Anime Defender แล้ววันนี้ผมจะมาทำการ test ว่าเซตเซตนี้นะครับ สามารถลงอินด่าน Underwater น่ะได้กี่ wave นะครับทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ที่ ห้าสิบ wave ซึ่งถามว่าทำไมพี่ถึงนำเซตนี้มานะครับ อย่างแรกที่ผมต้องพูดก็คือ แต่ละตัวมี passive เป็นของตัวเองนะครับ อย่าง Ignis หรือ Greed นะครับ ก็จะมี passive เอ่อเหมือนเพิ่ม damage ให้แบบว่าในช่วงนั้นที่เพื่อนตัว unit เราโจมตีน่ะสามารถเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ตัวที่ สอง นั่นก็คือคาตาคุริสามารถ slow ได้ดีมาก ตัวที่ สาม นั่นจะเป็นนัสึนะครับ ก็จะมีติดเอฟเฟกไฟ แล้วก็จะมีสุคุนะที่จะเป็นเลือดตกนะครับทุกคน แล้วโปจิเนี่ยเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับ ส่วนอีกตัวหนึงเนี่ยคือผมยังหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมเลยเอากราฟมาแทนเพราะว่ากราฟมันเป็นคีสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหายคีสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มันเป็น buff ศูนย์จุดแปด ผมเลยเอามาแทนนะครับ ผมก็จะวางประมาณตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าจริงๆผมจะวางตรงนั้นนะครับ แต่ว่าวางตรงนี้ดีกว่านะครับ ให้มันตีหน้าบ้านไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคนดูสิ่งที่ผมเจอนะฮะ นี่ครับเทคนิคลับของกราฟนะ นี่คือเทคนิคลับ ถ้าไม่ตายจมดิน เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ถึงกี่ wave นะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงประมาณที่มอนหลุดมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ wave หกสิบ กันแล้วนะครับผม และเราก็ต้องไปกันต่อครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ wave เจ็ดสิบ แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ wave แปดสิบ แล้วนะทุกคน เดี๋ยวพอเล่นจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปยังคลิปด่านที่ สี่ ของ story นะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอ่าด่านที่ สี่ ตอนนั้นผมเอาอ่าตัวชินอน ตัวอิงนิสตัวกราฟ ตัวคาตาคุริโบจิ แล้วก็วอลเลอร์ควีนนะครับไป ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับทุกคน เอาจริงๆ ถ้าผมไม่ติดตรงบอสอ่ะ ก็น่าจะได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นที่ผมลงบอสน่าจะเป็นบอสของ wave หนึ่งร้อยสิบ ครับ ก็จะ เอช พี เนี่ยคือ เก้า ล้านนะทุกคน แล้วก็มี skill ของมันก็คือกระทืบแล้วไฟทะลุพลุโพลงคิดว่าส่วนตัวน่าจะไม่เกิน หนึ่งร้อย wave ถ้าให้จากการเดานะทุกคน สี่ ล้านยังเดินนานนะทุกคน แต่ถ้าเป็นในด่านของ story ด่านที่ สี่ ที่เป็นโหมดอินนะครับอ่าทางมันค่อนข้างที่จะคุ้มในเรื่องวงตีด้วยนะครับ ทางค่อนข้างที่จะคุ้ม พี่ก็อยากทำคลิปสุ่มอ่าโกโจนะครับ แต่ว่าไม่มีต้นทุนนะครับทุกคนผมก็ขออภัยจริงๆเลยนะครับ ถ้ามีต้นทุนผมจะน่าจะได้ทำแน่นอนนะครับ ผมก็พยายามฟาร์มนะ พยายามฟาร์มพยายามสุ่ม แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มี gem อ่าผมไม่มี gem ขนาดที่แบบว่าเยอะขนาดนั้นนะครับ ขนาดผมสุ่มไปอะตัว mythic ธรรมดายังไม่มาเลยทุกคน คือน่าจะต้องเหมาอย่างเดียว ก็จากที่ไปอลองสังเกตมาดูนะครับ ก็ตัวใหม่ secret เนี่ยจะเป็นโกโจนะทุกคน แล้วก็น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะค่อนข้างที่จะโหด ก็คือที่ไปดูมาเนี่ยวงวงคือไกลมากแล้วก็ตีและ slow ด้วยนะครับ แล้วก็ damage หนักด้วย คือผมก็อยากได้นะครับ แต่รอโอกาสรอโอกาส ใครที่อยากสปอนเซอร์ gem ผมก็สามารถทักมาได้นะครับ ทักมาได้นะ อ่าแล้วก็ตอนนี้อยู่กันใน wave ที่ แปดสิบสี่ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าตกม้าตายในความคิดของผมนะครับว่าสุคุนะเนี่ยเก่งไหม คือผมพูดจริงๆว่า อีโว ก็เก่งเก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ก็คือน้องก็มีข้อดีนะครับ มันก็ไม่ได้ค่อนข้างที่จะไก่อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แต่ผมจริงๆนะผมคิดว่าถ้าสุคุนะเป็นแบบตีแบบ full เอ โอ อี อ่ะผมว่าโหดมากเลยนะครับ เพราะว่าอ่า skill สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น skill กลางอาณาเขตอะทุกคนก็กลางอาณาเขตแล้วจะมีก้อนเนื้ออยู่ข้างหลังอะคือถ้ามองว่ามันเป็นแบบตีทั้งวงเนี่ยผมมองว่าน่าจะดูเท่กว่านะครับ น่าจะดูคุ้มเลยนะครับ ตีทั้งวงแล้วตีแบบเลือดตกอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมพี่แหลกวะน้อง ก็ผมเพิ่งทำสุคุนะอ่า shiny เป็นแบบ อีโว สำเร็จ ขอขอบคุณน้องชายที่น่ารักด้วยนะครับ ที่ส่งสุคุนะยังไม่ อีโว มาให้ ก็ผมทำแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยผมพูดจริงๆว่ามันสวยตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ wave แปดสิบเจ็ดวันนี้ก็ wave แปดสิบแปดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้ประมาณประมาณนี้แล้วกัน โอเค เอาละครับทุกคนตอนนี้ wave เก้าสิบสอง แล้ว ผมก็ลืมดูนะครับ ขอโทษที ก็ตอนนี้บอส เอช พี เจ็ดล้าน What the heck ผมจะรอดหรือเปล่า โอ้โหเจ็ดล้านฮ่าย สวยแล้วบอสบอสเจออย่างงี้บอสสวยแล้วบอสพูดจริงๆ ถ้าถึงก่อนถ้าก่อนโค้งนี้นะครับ เหลือสองล้านเนี่ยเหลือสองล้านพอดีอะรอด แต่ถ้าไม่ถึงก็ตามมีตามเกิดครับทุกคน ผมจะไม่ทำการกดขายตัวแล้วก็เอาไปวางข้างหน้าข้างหลังนะครับ อ่าผ่านแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับทุกคน อย่างนี้คือผ่านแล้วนะครับคาตาคุริตอนนี้ก็ไม่มีให้สุ่มแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าไปหาซื้อใน market ดีกว่านะครับ ซื้อเก็บไว้นะฮะเผื่อในอนาคตเขาอาจจะปรับแก้ให้น้องโหดกว่าเดิมเนี่ยเราก็ต้องเก็บสะสมเอาไว้นะทุกคนคือถ้าไม่สะสมมันก็จะไม่ดีแบบอยากให้สะสมไว้ดีกว่า อ่าเห็นปะผมบอกแล้วทฤษฎีผมได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงยังได้ต่อนะครับยังได้ต่อบอร์ดนี้ก็เหลือประมาณอีกสี่วันนะครับวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเหลือสี่วันนะครับแต่ว่าวันที่ลงน่าจะเหลือประมาณสามวันน่าจะเหลือประมาณสามวันครับสามวัน เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ wave หนึ่งร้อยแล้วนะครับทุกคน อ่าบอสน่าจะยังไม่มานะครับตอนนี้เลือดน้องเนี่ยอยู่ที่สามล้าน โอ้ my god อะไรจะเยอะขนาดนี้ทุกคนยังไหวครับยังไหวชิวๆก็เดิม ฮ่าบอสมาแล้ว What the heck สิบล้าน What the heck หูยังไหวครับยังไหวชิวๆก็เดิม คือมันจะเยอะไปไหนอะมันจะเยอะไปไหนคือถามนิดนึงว่ามันจะเยอะไปไหนก่อนทุกคนดูดิสิบล้านผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดจบของผมแหละ ก็นะครับประมาณนี้แหละในโบทหนักใจผมว่าผมไม่รอดประมาณ wave นี้ถ้าตรงนี้เหลือ สอง เอ็ม ได้ก็ <laughs> เรียบบอส บอสเฮ้ยโอ้โห เนี่ยเนาะมันมีท่าด้วยมันคือมันโกงอะสวยแล้วทุกคนบูจริงๆว่าสวยมากปึ๊บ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 จัดการมันจัดการมันปึ๊บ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 จัดการมันสวยสวยไปร้านแล้วสวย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  เรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆน้องๆชิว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 ๆเจล้านละ โอ้ โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว ถ้ารอดตัวนี้ก็เรียบร้อยฮะ ก็ยังพอได้ถูๆไถๆนะทุกคน ยังไม่รอดก็วัดดวงเอานะครับหกล้านแล้วครับอ่า เดี๋ยวถ้าตรงเนี้ยสองล้านรอดถ้าไม่สองล้านก็เอาเป็นว่าแผนนี้ก็ไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่ามันตีช้านะครับมันก็ buff อย่างนี้แหละทุกคนแต่ว่ามันมันมันไม่ได้ damage ช่วยอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับก็แนะนำว่าหาเป็นตัวพวก damage ดีๆเกลือนๆโหดๆดีกว่านะครับทุกคน ยังไหวครับยังไหวชิวๆก็เดิมโอเคครับก็ได้ประมาณ wave หนึ่งร้อยสามนะครับในด่าน Underwater เดี๋ยวผมรอให้น้องเดินเข้าบ้านนะครับทุกคน
two thousand years later.
โอเคครับทุกคนก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้า wave นะครับไม่ค่อยปลื้มเอาจริงๆผมคาดหวังว่าขอสักร้อยสิบ อย่างนี้นะครับไม่ค่อยปลื้มเวลาที่ทำไปก็หนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาทีกับอีกสี่สิบเจ็ดวิแล้วก็ total damage เป็น หนึ่งจุดแปดหก B B ก็น่านะครับ อี พี ก็ได้มาสามร้อยสามสิบได้ reroll มาทั้งหมดสิบสามอันแล้วก็กล่องสิบอันนะครับผมก็เดี๋ยวสุ่มเล่น สักสามทีแล้วกันเพราะว่าเพิ่งได้มาเราต้องสุ่มเล่นเลย โอเค คือมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคน อ่า โอเคครับก็มาตรงนี้ผมมีสิบห้า reroll เออเออ โอ้ย เอออันนี้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นด่าน Academy White Mill Village ที่จำคลิปที่ผมรีวิวตัวละครใหม่ๆอย่างคาตาคุริอ่ากราฟตอนนั้นผมเล่นถึง wave หนึ่งร้อยสี่ถ้าตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปได้กี่ wave โหนี่ผมอยู่อันดับ สองพัน Underwater ก็ต้องขอโทษแล้วกันที่ตัดมาอย่างนี้นะครับทุกคนก็ผมจะมาอธิบายว่าทำไมคลิปนี้ผมถึงไม่ได้อัดดีๆนะครับก็ขอตอบตรงๆเลยว่าวันนั้นอ่ะฝนแม่งดันตกแล้วพอฝนแม่งดันตกอ่ะ คอมผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน คือผมเปิดระบบอัดได้ใช่ปะแต่ไมค์ผมแม่งไม่เปิดให้เว้ย ผมเปิดได้แค่ กล้องอ่ะ ผมก็ได้แค่กดอัดไปอะทุกคน นี่นะครับก็จะเป็นอ่าส่วนที่ผมวางนะครับ ผมก็จะวางคาตาคุริสามอ่าเป็นแนวตรงนะครับสามตัวเลยนะครับ ทุกคนก็จะมีก็จะ เฮ้ย ก็จะเป็นตัวแรกนะครับที่ปรับ last แล้วตัวกลางก็เป็น first ปกตินะทุกคนตัวท้ายก็เป็น last และส่วนตัวตีวง เอ โอ อี อ่ะให้วางตรงใต้ตีนตัวละครผมเห็นปะแล้ววงมันจะครอบคลุมเว้ยทุกคน พอวงมันครอบคลุมมันก็คุ้ม ส่วนจีนอนให้วางไว้บนหัวบ้าน แต่ตรงหน้าสุดให้ปรับเป็น last นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าตีตัวโล่ให้แตกแค่นั้นแหละครับทุกคนมันก็ง่ายมาก ส่วนชานีอินอ่ะให้วางไว้หน้าบ้าน ไอ้ตรงคาตาคุริตัวแรกอะทุกคน ก็นั่นแหละ มอนเหลือสี่แสน เอช พี สวย สวยจริงๆ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Infinity ใน Story Mode นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊มว่า